Stop Loss Hunter Game นะครับในช่วงเวลาที่ตลาดเป็น sideway เนี่ยแล้วไอ้พวก forex เนี่ยมันเป็น sideway เสียส่วนใหญ่ด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ผู้เล่นรายใหญ่ๆนะครับพวกเราสถาบันการเงินธนาคาร หรือว่าคนที่เป็นกองทุนต่างๆเนี่ยจะใช้วิธีการ stop loss hunter game ในการทุบราคาเพื่อฆ่ารายย่อยแล้วทำกำไรนะครับเพราะนั้นเนี่ย <coughs> ในตลาดพวกปัจจุบันเนี่ยนะครับในไม่ว่าจะเป็น forex ตลาดที่เป็น index ดัชนีนะครับหรือแม้แต่ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะมี liquidity สูง เมื่อใดก็ตามที่มี liquidity สูงเนี่ยมันก็จะเป็นกลไกของการทำ stop loss hunter game เสียส่วนใหญ่แล้วนะครับในปัจจุบันนี้ทั้งหมดนะมันจะเป็นรูปแบบนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นการใช้ HARMONIC ถ้าเราไม่เรียนเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ <coughs> เพราะว่ารูปแบบในการทำกำไรของ พวกเราพูดง่ายๆพวกรายใหญ่พวกเจ้ามือเนี่ยเขาใช้วิธีนี้กันหมดเพราะงั้นเราต้องใช้วิธีการเดียวกันกับเขานะครับถ้ามัวแต่เล่นแบบ trend following อยู่นะครับไม่มีทางที่จะได้กินแน่นะครับในช่วงนี้เราต้องปรับตัวตามพูดง่ายๆนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับในเรื่องของ stop loss hunter game เนี่ยลักษณะรูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างไรนะโดยเริ่มต้นนะครับให้เราดูจากทางซ้ายเห็นตัวเส้นสีฟ้านี่ไหมเส้นสีฟ้าเนี่ยคือราคานะครับราคาเนี่ยได้ลงมานะครับแล้วก็กลับตัวขึ้นไป เมื่อใดก็ตามที่ราคาลงมาแล้วกลับตัวขึ้นไปนะครับ เขาจะทิ้งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า swing low เอาไว้ด้านล่างนะครับswing low เอาไว้ด้านล่าง เมื่อมันเกิด swing low ที่อยู่ด้านล่างนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาโดยธรรมชาติเนี่ย เมื่อราคาขึ้นไป แล้วมี swing low ด้านล่างเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาก็คือ เมื่อราคาลงมาแล้วขึ้นไป เมื่อราคาขึ้นไปเมื่อไหร่ <coughs> นะครับ พวก retail รายย่อยเนี่ยก็จะมีความคิดว่า เอ้ย นี่ตำแหน่งมันขึ้นแล้วนี่นา ก็จะมีการ Open Buy Position ขึ้นไปจาก Retail นะครับอาจจะมีการ Open Buy Position แบบไหนบ้าง สมมุติราคาขึ้นไปนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่มี Retail เข้ามาเท่าไหร่นะครับพวกที่เป็น Trader Indicator Trader Trend Following เนี่ยอาจจะยังไม่เข้า พอราคาพักตัวลงมาที่ 38.2%ของเทรนขาขึ้นชุดนี้นะครับของเทรนขาขึ้นชุดนี้ทั้งชุดพักลงมา 38.2 50%บริเวณเนี้ยอ่ะทีเนี้ยเริ่มมี retail รายย่อยเข้ามา buy position buy position นะครับแล้วราคาก็ขึ้นไปจน break out เจ้าตัว swing high บริเวณนี้อ่ะก็ buy position เข้าไปอีกสำหรับพวก retail buy position เข้าไปอ่ะอันนี้สำหรับพวกมือใหม่เลยนะครับ มือใหม่หัดเทรดก็คือจะ buy แถวนี้ buy แถวนี้เข้าไปก็คือจะเข้าช้าไปเรื่อยๆยิ่งเข้าช้าเมื่อไหร่นะครับ Buy แถวแถวบริเวณนี้ก็คือประเภทตาสีตาสาเข้ามาเทรดแหละนะครับ คนที่ยังไม่ค่อยรู้จักเนี่ยเข้ามาเทรดแล้วเห็นเขา buy เราก็ buy กันเห็นราคามันขึ้นเราก็ buy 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 ตามนะครับ ส่วนไอ้พวกนี้ก็จะเป็นมือระดับเทพหน่อยนะครับ ก็จะ buy ระดับนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไม่ว่าทุกกลุ่มไหนนะครับ <coughs> ที่ buy เนี่ยแล้วก็พอมีความรู้อยู่บ้างนะครับเขาก็จะมีการวางจุดตัดขาดทุนเอาไว้นะครับ ซึ่งจุดตัดขาดทุนเนี่ยถ้าเป็นมนุษย์ส่วนใหญ่ที่เป็น retail นะครับ ก็คือจะอยู่ที่บริเวณ swing low นี้แน่นอนถูกต้องไหมครับ บริเวณ swing low นี้ หรือไม่ก็ลงมาด้านล่างเนี่ย ลงมาด้านล่างอีกลึกๆเนี่ยนะครับ บางคน อาจจะ buy ที่นี่แล้วก็ไม่วาง stop loss นะครับส่วนใหญ่ก็เทรดไม่วาง stop loss กันก็จะมีอารมณ์คร่าวๆว่าเอ้ยเนี่ยก็ถ้ามันลงมาแถวๆเนี้ยนะครับก็เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เอ้ยยอมก็ได้ตัดขาดทุนก็ได้นะครับก็จะเป็น most area stop placement นะครับก็คือเป็นตำแหน่งที่คนเนี่ยมักจะวางจุดตัดขาดทุนหรือจุดที่เขาคิดว่าเขาจะต้องยอมแพ้ที่บริเวณแถวๆนี้นั่นแหละ คือจิตวิทยาที่เกิดขึ้นในตลาด <coughs> แบบว่าทั่วโลกเลยนะครับ ทั่วทุกๆตลาดเลยเนี่ยก็จะคิดแบบนี้กันหมด แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือยังไงต่อรู้ไหมครับ <coughs> สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพวกสถาบันการเงินหรือรายใหญ่เนี่ย <coughs> เขาย่อมรู้อยู่แล้วว่า ตำแหน่งบริเวณสีแดงเนี่ยคือตำแหน่งที่เป็นจุดอะไรครับตัดขาดทุน ถ้าพวกเขาสามารถที่จะทุบให้ราคาเนี่ยมันลงมาได้ล่ะ มันลงมาได้จน พวก buy position เราเนี่ยยอมแพ้ เพราะนี่คือจุดยอมแพ้ของพวก retail trader ถูกต้องไหมครับ Buy position พวกนี้ก็จะถูกปิดทั้งหมด นั่นแหละครับ ก็จะได้เป็นเวลาของพวกเราสถาบันการเงินเข้ามาถือครองออเดอร์ เพราะว่าเขาจะได้ของในราคาที่ถูกตอนณบริเวณที่คนอื่นเนี่ยทิ้ง buy ขึ้นไปนะครับสถาบันคงไม่ยอมซื้อ buy แถวๆนี้นะครับ คงไม่ยอมได้ของมือ 2 ต่อจาก retail แน่นอนนะครับ ต้องได้ของมือ 1 เท่านั้น เพราะไป buy แถวนี้โอ้เสียหน้าเสียหน้านะครับ ไม่ได้นะครับ เขาจะต้องทำ margin กำไรให้ได้เยอะที่สุดการ buy แถวๆซื้อของแพงแถวนี้ถ้าจะให้ราคามันขึ้นไปจริงๆอ่ะเขาไม่มีวันนะครับที่จะซื้อแถวนี้ ถ้าเขาคิดว่าราคามันจะขึ้นเนี่ยเขาจะดันให้ราคามันขึ้นเนี่ย ไม่มีวันนะครับ100%นะครับ พวกเขาไม่มีวันที่จะซื้อแถวแถวนี้เหมือนคุณแน่นอนนะครับ เขาเป็นผู้นำตลาด เพราะฉะนั้นเขาต้อง lead ตลาดโดยการทุบเขามาก่อน ทุบทิ้งไปนะครับ ทุบความคาดหวังของ retail ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าซื้อใหม่ แล้วเป็นผู้นำตลาดต่อ ทีนี้เมื่อเขาได้ออเดอร์ที่ถูกที่สุดแล้วเนี่ย retail จะมาเข้าต่อก็เรื่องของเขาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาได้margin กำไรไปค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นมันจึงสิ่งที่มันเป็นเหตุเกิดขึ้นมานะครับ พวกสถาบันการเงินเขาก็ลงทุนในการทุบนะครับ เพราะว่าการทุบเนี่ยมันก็ไม่ยากอยู่แล้ว เพราะว่าในการขึ้นเนี่ยเป็นการขึ้นที่แบบว่าเป็น volume จาก retail อ่ะ เป็น volume จาก retail ที่มันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่เมื่อเจอแท่งแบบ big move ทุบลงมานะครับ ทุบลงมา และพอเจอ swing low ตรงนี้ก็ทำเป็นขึ้นนิดหน่อยนะครับ เป็นสวิงขึ้นนิดหน่อย เพราะว่าอาจจะมีแรงจาก retail ที่ไม่ยอมแพ้นะครับ เข้ามาซื้อ buy ถัวแต่แถวนี้ต่อก็จะมี volume ที่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็สู้แรงของสถาบันที่ทุบลงมาต่อไม่ได้ เขาจะทุบไปจนกว่าจะ killing พวก buy position ที่บริเวณนี้ออกให้หมดนะครับเนี่ย killing killing พวกไอ้ที่วันวาง stop loss ไว้แถวนี้ออกให้หมดนะครับ พวกให้มันยอมแพ้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะครับพวกที่เป็น retail เงินถุงเงินถังหน่อยอาจจะไม่ยอมตัดขาดทุนอาจจะยังพอรอดได้นะครับ ที่มันมีเงินเยอะๆหน่อย หรืออาจจะ MM มาดีนะครับ อาจจะรอดได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจ๊งกันไปนะครับ หรือไม่ก็ยอมแพ้ตัดขาดทุนกันไป นั่นแหละคือสิ่งที่เรา สถาบันการเงินหรือว่ารายใหญ่เนี่ยพยายามที่จะทำนะครับเราก็จะเห็นว่า ตำแหน่งบริเวณนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่ killing stop loss ของพวกที่ buy position ไว้แถวๆนี้นั่นเอง <coughs> พอหลังจากที่เขาลงมาโดยคิดว่าโอเค killing stop loss ออกหมดแล้วเขย่าตลาด แล้ว checking พวก retail ออกไปจนเกือบหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือคนกลุ่มน้อยหรือว่าคนที่ มีไอเดียในการเทรดคล้ายๆกับเราสถาบันการเงินอยู่แล้วเนี่ย ก็จะยังอยู่รอดอยู่ แล้วก็ยังพอที่จะหาจุดเข้าได้คล้ายๆกันเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มเกิดอาการที่สถาบันการเงินเข้ามาโอเค เราทุบทิ้งเขาหมดแล้วนะครับเขาก็เริ่มที่จะสะสม position ในขาขึ้นต่อเพื่อที่จะให้มันเป็นขาขึ้นต่อไป ในขณะที่ไอ้พวกที่เป็น retail นะครับก็ sell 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 แถวนี้ต่อเพราะว่าหลุด swing low ตรงนี้ใช่ไหมครับพวกส่วนใหญ่ที่มีความคิดว่าจะ buy เอ้ยไม่ buy แล้วนะครับปิด buy เปลี่ยนเป็น sell ดีกว่า ทีนี้ก็จะโดนต่ออีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับนั่นแหละก็เลยเป็นขาขึ้นขึ้นไปต่อได้ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ พวกเราสถาบันการเงินก็ทำกำไรกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเกมของstop loss hunter นะครับเกมของ stop loss hunter ของเราสถาบันก็คือไปล่า stop loss ก็คือเขาจะไม่แบบเข้าตามน้ำไม่ได้เข้าตามคุณแน่นอนนะครับเขาต้องทุบราคาก่อนทุกครั้ง ส่วนใหญ่ก็เวลาจะเกิดในปลายของ wave 5 หรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมี wave ที่ 5 ของ 5 เข้าไปอีกซ้อนทับอีก มี divergence เกิดขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะครับ นั่นแหละเขาเรียกว่าการ killing stop loss โอเค ทีนี้ <coughs> มันในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับว่าเราสามารถที่จะ จับพฤติกรรม ของเหล่าสถาบันการเงินได้ด้วย pattern ของ HARMONIC นั่นเองเห็นไหมครับ รูปแบบนั้นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับรูปแบบของ ABCD pattern เห็นไหม A B C D นะครับตำแหน่ง D point คือตำแหน่งที่กลับตัวเห็นไหมแล้วในตำแหน่งที่เป็น B ถึง C เห็นไหมครับ เป็นตำแหน่งที่เขาอาจจะ buy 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 position แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ low ของ B แต่ไม่ใช่นะครับ ราคาก็ทุบลงมาต่อเป็นตำแหน่ง D point แล้วถึงค่อยกลับตัวจริงๆเกิดขึ้น นั่นแหละ ที่มาที่ไปของ stop loss hunter game นั่นคือมันจะซ่อนอยู่ในรูปแบบของ ABCD pattern เนี่ยตามภาพนี้เลยนะครับ เห็นไหม A B C D และ B point ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่เป็น stop loss hunter ของเราสถาบันการเงินนะครับตรงนี้ก็ buy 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 เข้ามาแล้วก็โดนทุบลงมาแล้วก็ค่อยขึ้นไปต่อนะงั้นการใช้ HARMONIC เนี่ยมันจึงเหมาะมากกับสำหรับ forex ไงสำหรับเกมของ stop loss hunter ของสถาบันการเงินนะครับ อย่าง pattern ตัว bat ตัว cipher ตัว Gartley อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็น D point ที่ตำแหน่ง range ตั้งแต่ 78.6 88.6%อะไรพวกนี้นะครับก็จะเหมือนคล้ายๆกับ ABCD เหมือนกันนะครับก็จะมา killing ตำแหน่ง D point ก็คือ killing ไอ้พวกที่วาง stop loss ไว้แถวๆนี้ออกไปให้หมดก่อนไอ้พวกที่ buy ตำแหน่งขา B ถึงขา C เนี่ยนะครับไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยคิดว่าโอเคนี่เป็นเทรนขาขึ้น wave ที่ 1 อะไรเงี้ยนะครับ wave 2อะไรเงี้ยเอ้ย wave 2จบแล้ว อันนี้จะเข้า wave 3ใช่ไหมอ้าว buy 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 เห็นไหมครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ต่ำกว่า low ของ B เนี่ยนะครับ แล้วก็โดนทุบลงมา แล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ กลายเป็นว่า A B C D นี่คือทั้งชุดนี่คือ wave 2ต่างหากนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเป็น wave 3ตัวจริงนั่นเอง นั่นแหละคือพฤติการของเหล่าสถาบันที่ทำในรูปแบบเนี่ยอยู่ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะครับ แล้วก็รวมไปถึงใน pattern ประเภท Butterfly Shark Crab แล้วก็ 50 ด้วยนะครับ ที่เขาทำ D point เนี่ยลงมาลึกเกินกว่าตำแหน่ง X นะครับก็จะเป็นไปได้อีกก็คือตำแหน่ง X ถึง A คือบริเวณนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็น stop loss hunter ที่โดนล่าทิ้งไปเหมือนกันนะครับ โดน killing ไป แล้วถ้ามันลงต่ำกว่า x อีกก็แสดงว่าก็ลงมา kill stop loss ที่คนที่วางไว้ลงมาต่ำกว่า x อีกนะครับ ลงไปถึงไหน ลงไปถึงสัดส่วนของ butterfly ของ shark ของ crab อะไรพวกนี้แหละนะครับ ก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปเห็นไหมครับ มันจะมีการล่า ตัว stop loss hunter อยู่เสมอ ตัว stop loss ของเราอยู่เสมอ เพราะถ้าเราไม่เทรดด้วยวิธีการเดียวกับเขาเนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นฝ่ายถูกล่าแทน แต่ถ้าเราใช้วิธีการเดียวกับเขานะครับ ด้วย harmonic pattern เนี่ย เราแทนที่จะเป็นฝ่ายถูกล่านะครับ เราจะเป็นฝ่ายล่าบ้าง โอเคไหม เราเปลี่ยนพฤติกรรมการเทรดของเรา เปลี่ยนแนวคิดของเรา เปลี่ยนสายตาในมุมมองการเทรดของเรานะครับ train ความคิด train สายตาตัวเองเนี่ยให้เป็นในแนวทางของคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาอยู่ในระดับที่สูงในวงการเทรดกว่าเรานะครับ อย่าไปใช้วิธีการเดียวกันกับพวก retail รายย่อยที่ส่วนใหญ่ 90% จะล้มเหลว นี่เรามาดูในรูปแบบของกราฟเห็นไหมครับ เราหาประโยชน์จากการสวิงของราคาได้ทุกครั้งเลยเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมครับ มันเป็นตำแหน่งสวิงเนี่ย มันก็แน่นอนมันต้องมี stop loss ของใครบางคน สวิงนี้ก็มี stop loss ของใครบางคนนะครับ เริ่มต้นเห็นไหมเราดูสวิงนี้ก่อนนะ ราคาขึ้นไปเนี่ย killing swing ของคนนี้ไหม kill ไหม kill นะ ก่อนที่มันจะลงมานะครับ แล้ว kill swing ของคนนี้ไหม kill อีกเนาะ แล้วก็ขึ้นไป ถูกต้องไหมครับ ราคาก็ลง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 มา เจอสวิงนี้อีกนะครับ อ่ะ เจอสวิงนี้อีก อ่ะ ผมขอที่ต่างไว้ก่อนนะ แล้วก็ลงลงลงมา kill ไหม kill swing ของคนนี้ไหม kill นะ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นสวิงใช่ไหมอ่ะ kill อีกแล้วนะครับ ใครใครที่วาง stop loss แถวนี้โดน killing ออกไป แล้วก็ลงมา ดูสวิงนี้กับสวิงนี้นะ ราคายังมีสวิงนี้นะ สวิงนี้นะครับ ราคาขึ้นไป kill ไหม kill คนที่วาง stop loss ไว้แถวนี้ kill คนที่วาง stop loss ไว้แถวนี้ เห็นไหมเจ้าตัวสวิงเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำ swing high swing low และเจอ swing high นี่ก็ครับ ก็คือ killing ไอคนที่วาง stop loss ตรงนี้ไปอีกนะ แล้วก็ลงมาถึงตรงนี้ก็ killing ไอคนที่วาง stop loss ตรงนี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ในช่วงเวลาที่ตลาดมันเป็น sideway เนี่ยนะครับ ที่มันเกิดสวิงขึ้นบ่อยๆ มีแนวต้านเกิดขึ้น นั่นแหละครับ ราคามักจะมีการทำ stop loss hunter อยู่ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดีกว่าถ้าเราใช้ประโยชน์จากการสวิงของราคาที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆ ตรงนี้มาจับการเทรดด้วย harmonic pattern กันนะครับ มันก็จะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเทรดแล้วทำกำไรได้อยู่เรื่อยๆ สม่ำเสมอเลยนะครับ Let kick some ass พูดง่ายๆ ถ้าเจอสวิงเนี่ยนะครับ มันต้องมี stop loss ของใครบางคน เพราะฉะนั้นเรารู้เลยแหละนี่คือ stop loss ของใครบางคนในโลกใบนี้นะครับ Let kick some ass นะครับไปเตะตูดกันนะครับ คือมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตลาดอยู่แล้วนะครับ เราแค่ทำให้มันสอดคล้องดำเนินการในการเทรดให้มันสอดคล้องกันก็แค่นั้นเองนะครับ พยายามอย่าไปซื้อตามนะครับอย่าไปซื้อตามเห็นไหมบะตรงเนี้ยมัน killing ตรงนี้ไปใช่ไหมครับเราไป buy แต่แถวนี้ก็โดนอีกอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นการทุบของเราสถาบันที่มา killing stop loss ไปมันจะเป็นพฤติการแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับและมันจะเจอค่อนข้างบ่อยด้วยบ่อยกว่าเทรนด์นะครับลักษณะแบบนี้จะเจอบ่อยกว่าเทรนด์นะ